โอโยโย่สวัสดีครับ มาพบกับช่องแมวมึน Studio วาฬสีน้ำเงินถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก วาฬสีน้ำเงินขนาดโดยทั่วไปจะยาวประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ เมตร แต่ถ้าขนาดเล็กจะมีความยาวน้อยกว่า สามสิบ เมตร แต่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมีความยาว หกสิบ เมตร ซึ่งเทียบได้กับความยาวของช้างในปัจจุบันจำนวน แปด เชือกมาต่อกันเรียงแถว น้ำหนักเมื่อโตเต็มที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัน เฉพาะลิ้นก็มีน้ำหนักเกือบเท่าช้างหนึ่งตัว หัวใจมีขนาดเท่ารถยนต์คันหนึ่ง เส้นเลือดบางเส้นกว้างขนาดที่มนุษย์พอจะลงไปว่ายน้ำได้ และครีบหางก็มีขนาดกว้างกว่าปีกของเครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก วาฬสีน้ำเงินจัดเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา มีขนาดใหญ่กว่าไดโนเสาร์ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก วาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงในมหาสมุทรแอนตาร์กติกด้วย และแม้จะมีขนาดร่างกายใหญ่โตแต่วาฬสีน้ำเงินก็มีรูปร่างเพรียวยาวเหมาะแก่การว่ายน้ำ จึงสามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง ยี่สิบ นอตต่อชั่วโมง ลูกวาฬจะกินเฉพาะนมแม่ที่มีไขมันสูงถึงร้อยละสี่สิบ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ สี่ กิโลกรัม วาฬสีน้ำเงินกินเคยและแพลงก์ตอนเป็นอาหาร แต่ก็อาจจะกินสัตว์น้ำขนาดเล็ก เช่นปลาขนาดเล็กเข้าไปด้วย สามารถดำน้ำลงไปหาอาหารได้ลึกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และปกติจะดำน้ำนานกว่า สามสิบ นาที แต่มีบันทึกสูงสุดว่าดำได้นานถึง ห้าสิบ นาที และพ่นน้ำได้สูงถึง สิบ เมตร ทั้งนี้วาฬสีน้ำเงินที่โตเต็มวัยเคยกินวันหนึ่งได้มากถึง สี่ ตัน วาฬสีน้ำเงินถูกล่าอย่างหนักเพื่อต้องการไขมันและน้ำมัน โดยเฉพาะในช่วง เจ็ดสิบ ปีแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ คาดว่ามีวาฬสีน้ำเงินราวเกิน ห้าแสน ตัวถูกฆ่าตาย ประชากรวาฬรอบเกาะเซาท์จอร์เจียในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ถูกฆ่าแบบล้างบาง ประชากรวาฬสีน้ำเงินบางกลุ่มลดจำนวนลงถึงร้อยละเก้าสิบแปด จนเข้าสู่สภาพของการเป็นสิ่งมีชีวิตใกล้สูญพันธุ์ กระทั่งได้มีการอนุรักษ์ขึ้นมาอย่างจริงจัง นอกจากนี้แล้ววาฬสีน้ำเงินยังเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงร้องได้กว้างไกลที่สุดในโลกอีกด้วย โดยสามารถส่งได้ได้ดังถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ในลักษณะของคลื่นเสียงที่มีความหลากหลาย ซึ่งเชื่อกันว่าไม่ได้เป็นไปในการสื่อสารเพียงอย่างเดียว แต่ยังใช้การนำทางอีกด้วย ปัจจุบันมีปริมาณวาฬสีน้ำเงินในซีกโลกใต้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าตัว อีกทั้งมีหลักฐานว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ยังไม่มีการประมาณจำนวนวาฬชนิดนี้ที่ดีพอในบริเวณอื่นของโลก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแมวมึน Studio ด้วยนะครับ วันนี้แมวมึนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ